รถไฟจาก แม่กลอง มาบ้านแหลมไปเที่ยวเป็นขบวนที่เราจะไปครับ มาถึงแล้วนะครับ
ของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องครับขอบคุณครับ
รถออกจากสถานีแล้วนะครับ มาระยะหนึ่งแล้วของข้างทางก็จะเป็นบ้านเรือน สวนป่าจากนะ วังกุ้งวังปลา นะครับ สายรถไฟ รถไฟ บ้านแหลมจากท่าฉลอมถึง แม่กลองนะ ใช้ ใช้เวลาทั้งสิ้นหนึ่งชั่วโมงนะครับ จากข้อมูลที่ค้นได้ ระยะทาง สามสิบสามจุด สามเจ็ด กิโลนะครับถ้าจำไม่ผิด <laughs> ดู กาหลงนะอ่าเนี่ยตอนนี้ถึงสถานีกาหลงแล้วเก่าแก่เลยดูป้ายก็รู้ <laughs> เราต้องนั่งช่วงโน้นถึงจะเห็นป้าย นะอันนี้มันช่วงท้ายช่วงท้ายหรือช่วงหัว โอ้นักท่องเที่ยวเยอะเลยครับที่สถานีกาหลงก็ดักขึ้นตรงนี้ ก็คงเดินทางไปเที่ยว จุดสุดท้ายก็คือคงไปดูต ตลาดล้มหุบอะ <laughs> สถานีแม่กลองนะครับ อันนี้คงแวะเที่ยวที่จุดอื่นๆก่อนแล้วก็มาดักขึ้นตรงนี้ สำหรับบางสถานีที่ เอ่อเป็นจุดลงขึ้นลงเฉยๆไม่มี เอ่อที่ขายตั๋วก็เจ้าหน้าที่ ของ การรถไฟก็บริการจำหน่ายตั๋วข้างบนรถไฟเลยนะครับ นั่นถนนพระรามสองนะครับ จากมหาชัยจะไปแม่กลอง เอ่อไปทางโน้นเอ่อจาก จากขวามือมาจากมหาชัยซ้ายมือไป แม่กลองสมุทรสงคราม มีสะพานข้าม ข้ามคลองใช่ป่ะน่าจะ อ๋อข้ามทางรถไฟ รถไฟมันจะลอดพอดี <laughs> ครับ เป็นสะพานคู่นะครับ รถไฟเราจะลอดพอดี นี่ถึงสถานีนาโคกแล้วนะครับ นี่นาโคกมีป้ายโฆษณานาโคก เออสถานีต่างกันนี่เหรอ Hello, where you came from? Argentina. Argentina. How long you stay in Thailand? Three days. To visit แม่กลองสมุทรสงครามเป็นไกด์ใช่ไหมเป็นไกด์
ตามสบายเลยพี่พูดได้เลยพูดได้เลย บอกว่าเราเครียด
ไม่ใช่บ้านนี้เหรอ
อ๋อวันหนึ่งวันหนึ่งสี่รอบ
สี่รอบ
ไปสี่กับ เจ็ดสอง
ไป แม่กลอง ครับ ครับ ถึงสถานีลาดใหญ่แล้วครับ เตรียมตัวไปถ่ายล่มล่มกลางท้ายขบวนครับ อันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยสองโบกี้สุดท้ายนี่แน่นหมดเลย ครับ <laughs>
No wie, no pstrykaj no i.
No ale co mam na razie jeszcze nie mam co.
Pstryk.
Nie wiem, co to jest.
Na doli, tu.
นี่นี่เขาเขาเขตตลาดร่มหุบแล้วครับ
Zobacz, tu jaka jest.
เขาเขตตลาดร่มหุบแล้วครับนักท่องเที่ยวอยู่สองข้างรางรถไฟ ตลาดร่มหุบนะครับ
Dobra, wychodź.
Daj mi to, no.
เต็มไปหมดเลย
Daj mi to, no. Ja ją mam w dupie. Ale co za świnia.
ทักทาย ทักทายจับแขนเขาฮะเพราะว่ารถไฟช้ามาก พ่อค้าข้างล่างเนี่ยร่มเขียวๆตรงนู้นนะครับกำลังกลางก็จับแขนผมทักทาย แล้วร่มก็ร่มก็เริ่มกลางครับเนี่ย ดูทุกคนมีความสุขครับ <laughs> ที่ได้มา อ๋อ ลงกลางแล้วครับ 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 ลงกลางแล้ว ลงกลางแล้ว ลงกลางมา เอาสถานีแล้วครับสถานีแม่กลอง
ขอความกรุณาให้ผู้โดยสารได้เดินขบวนรถลงให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วค่อยขึ้นมาบนขบวนรถค่ะ ขอความกรุณาให้ผู้โดยสารได้เดินขบวนรถลงให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วค่อยขึ้นมาบนขบวนรถค่ะ
<laughs> ถึงสถานีแล้วครับ Get out from the train ครับลงจากสถานีแล้ว ผู้โดยสารเยอะมาก เดี๋ยวจะขึ้นจะขึ้นก็มี ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ ผู้ที่มาตั้งแต่ รอบเช้าก็เที่ยวเที่ยวรอบ ก็จะกลับกับขบวนนี้นะครับ ตรง ตรงท้ายขบวนก็จะเป็นหัวขบวน นี่ที่จำหน่ายตั๋วอยู่ตรงนี้
我唔要喺度影㗎。 어, 그래, 그래. 오케이, 오케이.
เราส่งรถไฟครับ รถไฟที่เราโดยสารมา อ่า กำลังจะกลับไปที่ สถานีบ้านแหลมนะครับ <laughs> ผู้โดยสารขึ้น ที่มาก่อนเรา มาเที่ยวก่อนเราก็จะกลับแล้ว ผู้โดยสารบางกลุ่มก็ไปเที่ยวอัมพวาต่อ เราส่งเพื่อนผู้โดยสาร <laughs> โอเค ออกจากสถานีรถไฟแล้วก็จะเดินเลาะไปนะครับ ไปที่ศาลากลางที่จัดงาน เทศกาลกินปลาทู วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะครับ <laughs> ตามถนนหนทาง โดยเฉพาะบริเวณ สถานีรถไฟ เนี่ยเข้ามาในตัวเมืองด้วย นี่เข้ามาในเขตตัวเมือง น่าจะเป็นใจกลางเมืองอะนะ ริมฟุตบาทก็มีกระสอบทรายด้วย แต่ว่าเวลาน้ำขึ้นมันจะเออเออท่วมอยู่ ข้ามถนนไปฝั่งโน้นครับ รถเมล์กำลังมา ตอนนี้น่าจะเป็นจุดศูนย์กลางของตัวเมืองเลย มีธนาคารมี ชุมสายรถสายต่างๆ